I wanna take you to a place not very far from here.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะ เราอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี คูโบต้าสรรค์วิทยุ ตามเซลพันมาส่งโดรนการเกษตร T70P หมดห่วง ลูกค้าที่ออกโดรนการเกษตรกับคูโบต้าสรรค์วิทยุ เรามีทีมช่างพร้อมบริการแนะนำและสอนการใช้งานโดรนการเกษตรทุกขั้นตอน
ส่วนข้างบนก็จะมีแค่ USB กับ HDMI แค่2อย่าง ระบบจะเปลี่ยนมาคนละแบบกัน เน็ตเชื่อมเหมือนเดิม เหมือนเดิม เพิ่มแสงให้หน่อย ต่อมามาดูที่ตัวนี้ อุปกรณ์พวกอะไรนี้เหมือนเดิม โดรนผมจะตัวอันนี้ผมจะอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้แล้วเรียบร้อย เป็นตัวใหม่ล่าสุด ข้อมูลของคนซื้อจะอยู่นี่เหมือนเดิม แผนที่ ต่อมากดเริ่มเหมือนเดิมปกติ แต่มีที่เพิ่มเติมมา โหมด M กับโหมดอันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมเหมือนตัว T25 ปกติ แต่มันมีเพิ่มมาให้นะ ตัวล่าสุดเลยที่เพิ่มมา ยกถังปุ๋ยขึ้นดีกว่า แน่นไหม โอเค ตั้งตรงไหนได้มั้ยพี่นอนได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูถังปุ๋ย ถังปุ๋ยจะเป็นระบบแบบตาชั่งเหมือนเดิม เซ็นเซอร์ จับ
ปุ๋ย
ใช่ ตาชั่งอยู่นี่ทั้งหมด 3 ตัวเหมือนเดิม บอร์ดอยู่แถบนี้ บอร์ดสั่งการ คราวนี้มีอะไรบ้าง แท่นชาร์จ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ เป็นตัวรุ่น C12,000 เป็นไฟ3เฟส ส่วนแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นของคู่ตัวมันก็คือตัว แบต70พัดลมจะอยู่ฝั่งสองข้าง 3 มีทั้งหมด 3 จุด หลักๆเลย มอเตอร์เปลี่ยนแน่นอน เป็นมอเตอร์ 4 ตัว แต่ขนาดใหญ่ ใบพัด สามารถให้ตัวได้ เพื่อลดอาการบิดของตัวใบพัด
เดี๋ยวเราตามไปที่แปลงนาของลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าจะทดสอบการใช้งานโดรนการเกษตร T70 เลยนะคะ ตามไปเลยค่ะ สนใจโดรนการเกษตรไม่ว่าจะเป็น T25P T70P หรือ T100 นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่คูโบต้าสรรค์วิทยุ 2009 สุพรรณบุรีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราคูโบต้าสรรค์วิทยุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ